ไม่ใช่แค่พัทยานะครับที่ราคาที่ดินเนี่ยแปลงดีๆพุ่งไปหลัก หนึ่ง ล้านบาทต่อตารางวาแล้วนะแถบระยองเนี่ยก็ไม่แพ้เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดครับที่ดินบริเวณรอบอู่ตะเภานะครับสนามบินเนี่ยนะพุ่งไร่ละ สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวใครมีที่ดินแถบระยองเนี่ยเรียกว่าโชคดีครับเกิดอะไรในคลิปนี้เล่าให้ฟังฮะ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของทางที่ดินแถวระยองฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า EEC เนี่ยก็คือว่าภาคตะวันออกบ้านเราเนี่ยนะครับเขตเศรษฐกิจเป็นเหมือนความหวังหนึ่งของคนไทยนะฮะที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เคยมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะตรง Eastern Seaboard ที่เปลี่ยนประเทศไทยนะครับจากภาคเป็นเกษตรกรรมเนี่ยเข้าสู่อุตสาหกรรมแบบเต็มตัวครับแล้ววันนี้เนี่ยก็กลับมาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วยิ่งข่าวเรื่องของการดึงเรื่องของการผลิตเช่นเทสลานะครับโรงงานแบตเตอรี่รถ อี วี ค่ายดังๆจากจีนเนี่ยก็เข้ามาเปิดที่ไทยด้วยนะฮะทาง ดับเบิลยู เอช เอ เองก็ขายที่ดินที่เป็นโรงงานเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำครับแต่นอกเหนือจากการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมแล้วนะครับยังมีการเติบโตในฝั่งของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศด้วยนะฮะซึ่งหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมสามสนามบินนะฮะแต่อีกตัวนึงเนี่ยที่เป็นเหมือนตัวละครลับที่จะถูก unlock ปลดศักยภาพในอนาคตได้อย่างกว้างไกลอีกอันนึงก็คือเรื่องของสนามบินอู่ตะเภาครับตอนนี้เนี่ยนะรอบๆอู่ตะเภาเนี่ยกำลังคึกคักนะครับราคาที่ดินตอนนี้เนี่ยพุ่งไปสูงถึงไร่ละสามสิบล้านบาทเลยทีเดียวครับอันเนื่องมาจากว่านะครับที่ดินตรงแถบแถบนี้นี่นะฮะจะมีการพัฒนาเป็นเมืองการบินครับเรียกว่าดีไซน์ใหม่ล่าสุดนี่นะครับค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวครับขนาดของมันเนี่ยเทียบชั้นสนามบินหลักๆของประเทศนะครับเช่นสุวรรณภูมิเช่นตัวดอนเมืองเลยทีเดียวครับต้องย้อนกลับไปในอดีตก่อนนะครับหลายคนเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องราวของสนามบินอู่ตะเภากันมานานแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นการใช้งานที่แบบเป็นกอบเป็นกำหรือว่าแบบโด่งดังเหมือนดอนเมืองหรือแม้กระทั่งตัวสุวรรณภูมินะครับซึ่งสนามบินแห่งนี้นะครับถูกสร้างในปี สองห้าศูนย์เก้า นะก็ย้อนกลับไปเนี่ยเกือบ หกสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งสนามบินที่เก่าแก่ของประเทศไทยนะครับและผู้ที่ก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่ใครไหนนั่นคือสหรัฐอเมริกานั่นเองใช้เป็นฐานทัพในแถบนี้นะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามเวียดนามนั่นเองที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาตั้งกองกำลังในแถบนี้นะครับโดยกองทัพเรือสหรัฐนะครับได้ทำการตั้งตรงอู่ตะเภาตรงนี้เนี่ยฮะให้กลายเป็นฐานการปฏิบัติการและก็ตัวของโลจิสติกด้วยครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าอู่ตะเภาของเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญในเรื่องของสงครามในแถบนี้เลยทีเดียวทั้งเรื่องของการขนส่งกำลังคนนะครับผ่องถ่ายเป็นที่พักนะครับของทหารอเมริกาอันนี้มันจะว่าอู่ตะเภาเนี่ยนะครับค่อนข้างมีรัศมีโดยรอบเนี่ยไปทุกที่ในแถบนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายครับทั้งกัมพูชาทั้งเวียดนามสปป.ลาวเมียนมาข้างบนหรือแม้กระทั่งข้างล่างนะครับมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเป็นต้นครับก็เรียกว่าอยู่ตรงไข่แดงกึ่งกลางของภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้ครับแล้วก็เวลาต่อมาเนี่ยครับก็ได้ทำการปลดระวางนะทางกองทัพอเมริกาเนี่ยก็ได้ส่งมอบต่อให้ ภายใต้การปกครองดูแลของกองทัพเรือนะครับดังนั้นสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยเป็นของกองทัพเรือนั่นเองเพราะอู่ตะเภาตรงนี้มีความพิเศษนะครับนอกจากจะเป็นสนามบินแล้วเนี่ยยังติดตรงแถบทะเลตรงฝั่งระยองอีกด้วยก็เรียกว่าบินก็ได้นะครับเป็นท่าก็ได้ครับถือว่าเป็นสนามบินที่มีความโดดเด่นนะฮะแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นเนี่ยโดยสิ้นเชิงเลยครับดังนี้พอขึ้นตรงกับทางกองทัพเรือนะครับก็มีเรื่องของตัวยุทธศาสตร์เกี่ยวกับความมั่นคงการป้องกันประเทศเนี่ยอยู่ในตรงของอู่ตะเภาด้วยนะฮะแต่ว่าต่อมาในอู่ตะเภาเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองจากเป็นทางกองทัพอย่างเดียวเนี่ยก็เริ่มเป็นเชิงพาณิชย์มากขึ้นอันเนื่องมาจากว่าฝั่งตะวันออกตรงนี้เนี่ยก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมนะครับซึ่งระยองเองก็เป็นอุตสาหกรรมต้นๆของประเทศไทยนะเช่นตัวมาบตาพุดเป็นต้นครับแล้วก็ไม่นับเรื่องของบริเวณใกล้ๆเนี่ยก็มีเมืองพัทยานะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองไทยและชลบุรีเองเนี่ยก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ของที่นี่เนี่ยนะครับยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับที่ถูกซื้อโดยชาวต่างชาตินะครับตอนนี้หากเราพูดถึงภูมิศาสตร์นะครับของที่ตั้งอู่ตะเภาเนี่ยเรียกว่าไม่แพ้ใครในแถบนี้เลยทีเดียวนะฮะสังเกตได้จากกองทัพสหรัฐเนี่ยเอามาตั้งกองที่นี่นะครับรวมถึงอดีตก็มีข่าวว่าทางนาซาจะมาขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการลงจอดอีกด้วยดังนั้นเราปรับเปลี่ยนนะครับจากที่เป็นแหล่งของกองทัพเนี่ยนะเอามาเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยการขนส่งอะไรการเดินทางเนี่ยก็เยี่ยมยอดครับนอกจากนั้นนะครับด้วยพื้นที่ที่แบบทำเลดีแบบนี้เนี่ยครับก็เป็นที่การตั้งของศูนย์บำรุงนะครับพวกบริการทางการบินนะครับเช่นบำรุงรักษาซ่อมแซมแล้วก็การยกเครื่องโดยเฉพาะแถบนี้นี่ครับเป็นศูนย์รวมของ low cost airline นะครับก็มีทั้ง Air Asia นะฮะทั้ง Thai Lion Air แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเป็นลูกค้าของทาง Airbus แล้วก็ Boeing นั่นเองนะดังนั้นจะมีข่าวว่าทาง Airbus นี่นะครับอยากจะใช้ความร่วมมือกับทางอู่ตะเภาในการทำตัวศูนย์ซ่อมบำรุงครับก็เรียกว่าอยู่ตรงกลางของภูมิภาคนี้พอดีเลยก็คือใครต้องการมา maintenance ซ่อมแซมเนี่ยก็มา drop ที่นี่ได้นอกจากด้านการบินที่สนใจอู่ตะเภาที่จะมาลงทุนแล้วนะครับก็คือจะมีเรื่องของตัวโลจิสติกอีกด้วยบริษัทขนส่งเนี่ยนะครับก็เช่น FedEx ดี เอช แอล ก็มีโอกาสที่จะเติบโตนะครับถ้ามาจอยกับทางอู่ตะเภาครับดังนั้นหากพูดถึงภาพรวมนี้ครับอู่ตะเภาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆเนี่ยทั้งเรื่องของพาณิชย์เองก็ตามนะเรื่องของความมั่นคงเองก็ตามนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยค่อนข้างใกล้นะครับกับทางพัทยาเพียงแค่สามสิบกิโลเมตรนะหรือแถบอุตสาหกรรมตะวันออกเนี่ยนะครับก็อยู่ในบริเวณเดียวกันเลยดังนั้นเนี่ยนะครับโลจิสติกเองก็ค่อนข้างโดดเด่นอีกด้วยซึ่งหากพูดถึงประเทศไทยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าการเดินทางของผู้โดยสารนี่นะก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เราเปิดประเทศรวมถึงแคมเปญนะครับ Amazing Thailand เมื่อก่อนเนี่ยมีสนามบินดอนเมืองที่เดียวนะฮะที่เป็นสนามบินหลักของประเทศนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ขยับขยายเป็นสุวรรณภูมินะเราจะบอกเลยว่าดอนเมืองสุวรรณภูมิปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะพอสักเท่าไหร่ครับมีการขยับขยายทำเฟสใหม่ๆกันให้กันลืมล่ำเลยซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าอู่ตะเภาเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่ารองรับการขยายตัวนะครับของการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยโดยเฉพาะการท่องเที่ยวครับแล้วก็อุตสาหกรรมด้วยซึ่งตัวเมืองการบินตรงนี้นะครับก็มีสามภาษานะจากมหาชนของประเทศไทยนะครับเช่นทาง บี ที เอส นะครับแล้วก็ทางชิโนไทยแล้วก็ทางบางกอกแอร์เวย์นะครับของทางหมอประเสริฐซึ่งก็เป็นมหาเศรษฐีระดับแนวหน้าของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าหากเรามองเรื่องตัวของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเนี่ยก็เป็นทางเครือ ซี พี ที่ ประมูลไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวสนามบินอุตภเปาเนี่ยก็จะเป็นสามเครือนี้ บี ที เอส ชิโนไทย และก็ทางบางกอกแอร์เวย์ครับซึ่งก็หมายมั่นนะครับจะตั้งอู่ตะเภาตรงนี้ให้เป็นเมืองการบินครับก็คือไม่ใช่แค่สนามบินนะแต่เป็นเมืองเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของผู้พัฒนาโครงการนะครับเช่นนายแพทย์ประเสริฐนี่นะก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ยากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะคุ้มค่าสูงมากแม้กระทั่งคุณคีรีนะครับก็บอกว่าคิดไม่ผิดที่ลงทุนในโปรเจกต์นี้นะครับหากพูดถึงพันธมิตรจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับทางชิโนไทยเนี่ยก็เป็นยักษ์ใหญ่ด้านการก่อสร้างอยู่แล้วทางคุณคีรีเนี่ยนะครับก็เป็นยักษ์ใหญ่ด้านการทำรถไฟนะครับ บี ที เอส ทำโครงสร้างพื้นฐานทางระบบอะไรเนี่ยสุดยอดครับทางบางกอกแอร์เวย์เองก็ชัดเจนครับทำเรื่องของการบินครับแล้วก็มีสัตว์ในเครือเนี่ยค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะพอเคาะไปเคาะมาแล้วนะครับเมืองการบินอู่ตะเภาเนี่ยนะครับจะมีเวลาอยู่ที่ห้าสิบปีนะครับในการสัมปทานและเงินทุนเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทเลยครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าราคาที่ดินเนี่ยมันก็ต้องเติบโตเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการมาของสนามบินมันจะไม่ได้มาแค่สนามบินอย่างเดียวมันจะมีองค์คาพยพเข้ามาด้วยนะฮะเช่นรถไฟความเร็วสูงนะครับรถไฟรางคู่รางเดี่ยวนะรวมถึงทางหลวงนะครับมาบตาพุดในเฟสที่สามนะครับรวมถึงนิคมสมาร์ทพาร์คและก็ตัวสนามบินอู่ตะเภาเองนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นในจังหวัดระยองทั้งนั้นนะครับจะทำให้ตรงนี้เนี่ยระยองเนี่ยดูแบบสวยงามดูเซ็กซี่ดูน่าดึงดูดการลงทุนอย่างมากครับหากพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนจะคุ้นเคยพัทยามากกว่าระยองนะครับต้องบอกว่าระยองเนี่ยโด่งดังแล้วก็โดดเด่นด้านอุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็หลายคนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยด้านอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใกล้อะไรมากเท่าไหร่แต่ต้องรู้ก่อนเลยนะครับว่าระยองเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดนะครับที่มีรายได้ประชากรต่อหัวสูงที่สุดของประเทศเนี่ยหลายปีซ้อนเลยครับอันเนื่องมาจากเป็นที่ตั้งของบริษัทชั้นนำของประเทศนะครับเช่นในเครือของปตทเองก็ตามนะครับปูนซีเมนต์ไทยครับซึ่งบริษัทพวกนี้เนี่ยเงินเดือนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนี่คือเฉลี่ยนะฮะแล้วก็ตำแหน่งอัตราจ้างในแถบแถบนี้นี่นะครับเรียกว่าเทียบเท่ากับกรุงเทพมหานครครับดังนั้นนะครับพอโรงงานทุกอย่างมาเปิดมาที่นี่นะครับรวมถึงมีแรงงานที่ค่าแรงสูงนะครับก็ทำให้ระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่รวยสุดในประเทศ สิบห้า ปีซ้อนนะอันนี้คือถ้าหากวัดในมุมของผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดนะครับเมื่อหารเป็นต่อคนครับหากเจาะเราจริงๆเนี่ยระยองเนี่ยค่อนข้างมีโรงงานเยอะมากนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แห่งเลยทีเดียวนะฮะจำนวนพนักงานเนี่ยสูงถึงเกือบ สองแสน คนครับนั่นก็หมายความว่าพื้นฐานของระยองเนี่ยนะครับก็เรียกว่าแข็งแกร่งก็โดดเด่นอยู่แล้วเนื่องจากมีประชากรนะครับที่มีรายได้ที่สูงมากๆการ spending ดีเดินทางไปเที่ยวพัทยาเองก็ง่ายที่นี่เนี่ยก็มีการจับจ่าย retail ที่โดดเด่นเช่นทางเซ็นทรัลระยองก็มาเปิดที่นี่ด้วยนะครับและแน่นอนว่าถ้าตัวอู่ตะเภาตรงนี้เนี่ยปรับปรุงเสร็จนี่นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะเปิดในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วถ้ามาประสานกับทางรถไฟความเร็วสูงด้วยเนี่ยโอ้โหแถบนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆปัจจุบันเนี่ยก็มีการเก็งกำไรค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาที่ดินเนี่ยพุ่งไปกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อไร่แล้วอันนี้คือแถวบ้านฉางนะฮะรอบๆอู่ตะเภาครับและนี่คือภาพรวมโครงการโครงสร้างพื้นฐานของเมืองไทยที่จะไปลง EEC นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้อิจฉานะครับชาว EEC ชาวภาคตะวันออกของประเทศจริงๆนะเพราะว่าโครงการอะไรเนี่ยมาลงอย่างต่อเนื่องนะครับหลายสิบปีแล้วแล้วยังเป็นเพชรเม็ดงามของเมืองไทยนะครับที่จะเป็นความหวังในการที่จะทำให้ไทยเนี่ยเติบโตในก้าวต่อไปครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่จะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับอยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหา โดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะ กด add ไลน์ที่ แอท คิม Property Live ข้างล่างได้เลยครับ สุดท้ายนะครับถือแน่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ